โบราณท่านว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง อันนี้ควรคิดควรพิจารณา อันไก่นั้นถ้าหลกขนมันออกหมดแล้วไม่น่าดูเลย ถ้าว่าขนมันยังมีอยู่ มันรักษาขนมันให้เรียบเรียบดีอยู่เนี่ย มันก็สวยงามน่าดู นั่น ถ้าไก่ตัวใดมันไม่ค่อย รักษาขนของมัน <coughs> ให้ดีให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ขนขนมันยุ่งเหยิงอย่างนี้นะ มันก็ไม่น่าดูไก่ตัวนั้นนะ ฉันใดคนเราก็เป็นอย่างนั้น คนเราจะ มองดูกันด้วยความ พอใจ ในความประพฤติของกันและกันได้ ก็เพราะอาศัยต่างคนต่างทำความดี ต่างคนต่างพยายามชำระ กายวาจาใจของตน ให้สะอาด ปราศจากบาปโทษมลทินต่างๆ คนเรานะเมื่อ บาปอกุศลมันสงบลงไปแล้ว อาการกายวาจาใจในก็พลอยสงบไปตามกัน เพราะเรื่องบุญเรื่องกุศลมันเป็นเรื่อง เย็น เป็นของเย็น เป็นของสงบ ตรงกันข้ามกับเรื่องบาปอกุศล เป็นของร้อน เป็นเรื่องวุ่นวาย ไม่สงบ นี่เรื่อง ใครอยากรู้จักบาปและบุญนะมันไม่ใช่ยากอะไร ก็ต้องดู กายดูจิตใจตัวเองนั่น ถ้าใจเร่าร้อนฟุ้งซ่านเลื่อนลอย ไม่เป็นอันสงบเยือกเย็นได้นั่นแหละ มันมีบาป รบกวนอยู่ภายในจิตใจนั่นนะ ถ้าผู้ใดภาวนามองเห็นใจตัวเอง มันเยือกเย็นอยู่ มันตั้งมั่นอยู่พอสมควร ถึงแม้ว่ามันจะคิด มันก็คิดไปในทางศีลทางธรรม คนคนใจบุญนะ เช่นคิดถึง พระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์ คิดถึง ความดีที่ตนกระทำมาเป็นอารมณ์ นี่ถ้าว่ามันคิด อยู่ตามเรื่องความดีต่างๆหมู่นี้แล้วก็ ไม่จัดว่าความพิษนั้นความคิดนั้นมันเป็นพิษเป็นภัย ต่อตนเอง มันก็ พออยู่ไปได้ ถ้าผู้ใดประคองจิตของตน ให้ดำริตรีตองอยู่ในคุณพระรัตนตรัยและคุณศีลคุณทานการกุศล ต่างๆหมู่เนี่ย อีกอย่างหนึ่ง ก็มานึกถึงชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ความตายเป็นของแน่ มานึกถึง ชีวิตนี้เป็นอารมณ์ อย่างนี้เสมอเสมอไป มันก็จะเป็นอุบาย สอนใจไม่ให้เพลิดเพลินมัวเมา ไปใน เรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อันใด เพราะว่า เมื่อมานึกถึงชีวิตนี้เข้าไปแล้ว อะไรอะไรก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ก็ไม่ทราบว่าจะเพลิดเพลินมัวเมาไปเอาอะไร ในเมื่อมันไม่เที่ยงอยู่แล้ว จะเป็นรูปตัวเองก็ดีรูปคนอื่นก็ดี มันก็มีสภาวะเหมือนกันหมดเลย อยู่ไป นานวันนานปีนานเดือนไป มันก็ทรุดโทรมไปอยู่เนี่ย ลักษณะแห่งความไม่เที่ยงของร่างกายมันก็ปรากฏเรื่อยไป <coughs> และอย่างนี้ พูดถึงความตายอย่างนี้มันก็แน่ตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ความตายเนี่ยมัน เป็นสัญลักษณ์ของชีวิต แน่นอนเลย แต่คนผู้หลงผู้เมาแล้ว มันยังไม่หวนนึกถึงความตาย มาเป็นอารมณ์ ถ้านึกถึงความตายแล้วมันจะไม่ได้เพลิดเพลินมัวเมา ก็เลยไม่ต้องนึกถึงแหละความตาย ถ้าผู้ที่ เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารแล้วอย่างนี้ มันก็ยิ่งนึกถึงความตายบ่อยๆแหละ เพื่อเตือนตนไม่ให้ประมาท เมื่อนึกถึงความตายแล้วก็หมายความว่า นึกถึงความพลัดพราก จากทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ไม่มีอะไรที่จะติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียว <coughs> ถ้ามันนึกพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆเข้า จิตใจที่มันเคยฟุ้งซ่านเลื่อนลอยเคยเพลิดเพลินไป ต่างๆแต่ก่อนมานั้นมันก็สงบลงได้ เพราะมันมองเห็นนี่มองเห็นด้วยใจแท้ๆมองเห็นว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นแก่นเป็นสารใน อัตภาพร่างกายอันนี้นะ แล้วไม่ทราบว่าจะหวงจะห่วงไปทำไมอ่ะ ไม่ทราบว่าจะหลงเพลินเมาไปเอาอะไรอ่ะ เพลินไปเท่าไหร่มันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ มีแต่ใจเศร้าหมองขุ่นมัวไปเปล่าๆไม่ได้อะไรติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียว ได้แต่ความเศร้าหมองใจอย่างว่านั่นเนี่ย เมื่อผู้ใด รู้อย่างนี้แล้ว ก็มาเพียรชำระใจนี่ให้มันผ่องใสสะอาดไปเรื่อยๆ เมื่อร่างกายมันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอย่างนี้แล้ว ก็ทำอย่างไรต่อไปแล้วบัดนี้ ก็มาปรับปรุงใจนี่แหละ ให้มันตั้งมั่นลงไป เพราะว่าใจดวงนี้สามารถฝึกให้มันตั้งมั่นได้ ถึงมันจะไม่มีรูปร่างก็ตาม แต่มันก็มีอิทธิพล เมื่อได้มาอาศัยร่างกายอันนี้แล้ว ถ้าหากว่ามัน ถูกกิเลสตัณหาครอบงำ อย่างนี้มันก็ใช้กายวาจาทำบาปทำชั่วเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้ แต่ถ้าว่าจิตนี้ได้รับการอบรม ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณอย่างว่านี้แล้ว มันก็สามารถใช้กายวาจานี้ทำดีพูดดีได้ สามารถทำกุศลคุณงามความดีให้สูงขึ้นไปโดยลำดับ สามารถละอาสวะกิเลสตัณหาทั้งหลายให้หมดสิ้นไป จากดวงจิตนี้ได้ นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่า จิตนี้ถึงแม้จะไม่มีรูปร่างอะไร มีแต่ความรู้สึกนึกคิดเฉยๆ แต่มันก็มีอิทธิพล อยู่ในตัวของมันเลย แต่อิทธิพลเหล่านี้ มันต้องอาศัยเหตุปัจจัย ภายนอกต้องเข้ามาประกอบด้วย แต่ถ้าว่าใจนี้ไม่ฉลาด มันได้รับสัมผัสจากรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสภายนอกนั่นแล้ว มันก็สร้างความโลภความโกรธความหลงอะไรขึ้นในใจนี่ เมื่อสร้างกิเลสเหล่านี้ขึ้นในใจมากๆเข้าไปแล้ว กิเลสเหล่านี้มันก็บันดาลให้คนเราทำบาป ฆ่าสัตว์บ้าง ลักทรัพย์บ้าง ประพฤติผิดในกามบ้าง กล่าวมุสาวาทบ้าง ดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของเมา ของเสพติดให้โทษต่างๆบ้าง นี่กิเลสเหล่านี้แหละ เมื่อสะสมให้หนาแน่นขึ้นแล้ว มันบันดาลให้คนเราทำบาปสั่งสมบาปกรรมความชั่วต่างๆใส่ตัวเอง <coughs> ถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ ก็จะเป็นผู้ละเมิดในพุทธบัญญัติต่างๆ ไม่ กลัว ต่อบาปกรรมความชั่วมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ เพราะว่าจิตใจมันถูกกิเลสครอบงำ กิเลสนี่มันมันจะบันดาลให้จิตนี่ไม่กลัวบาป บันดาลไม่ให้เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องของกิเลสเป็นอย่างนั้น ก็เพราะฉะนั้นมันจึงทำบาปได้ จึงได้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้ เพราะมันไม่กลัวบาปนั่นเองแหละ บัดนี้เมื่อบุคคลมา เพิกถอนกิเลสเหล่านี้ให้เบาบางออกไปจากดวงจิตแล้ว จิตใจนี่มันอ่อนน้อมลงสู่บุญสู่คุณ อันประเสริฐนั่นแล้วนั่นแหละมันมันจะ บุญคุณเหล่านั้นแหละจะดลบันดาล ให้จิตนี่เกิดความกลัวบาปกรรม ความชั่วที่ทำลงไปมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ คนที่กลัวบาปกลัวกรรมนี่คนบุญนะ คนมีบุญ เพิ่งเข้าใจ คนไม่กลัวบาปกลัวกรรมเวรต่างๆมานี่คนไม่มีบุญ มันเป็นอย่างนั้นดังนั้นทุกคน ให้สำรวจกวดดูจิตใจของตัวเอง ว่าเป็นยังไงอ่ะ จิตใจของตนเองนี่มันกลัวบาปกรรมเวรไหม หรือไม่กลัว ก็เป็นหน้าที่ของเราแต่ละคน จะต้องรู้เองแหละ จะให้ผู้อื่นรู้ให้ไม่ได้เลย ถ้ารู้ว่ามันไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้วก็นั่นแหละได้ชื่อว่าเป็นคนประมาท ในพุทธศาสนานี่ คนที่ไม่กลัวบาปกรรมเวรนั่นแหละพระศาสดา ทรงตรัสว่าเป็นคนตั้งอยู่ในความประมาท ปะมะตายะถามะตา คนผู้ประมาทเหมือนกับคนตายแล้ว นั่นแหละ หมายความว่า คนผู้ประมาทนี่ถึงแม้จะมีชีวิตเป็นอยู่ แต่ก็ไม่ได้ทำความดีอะไร ให้แก่ตนเองและผู้อื่น เป็นผู้ตายจาก กุศลคุณงามความดีต่างๆ เหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าคนผู้ประมาทแล้วก็เหมือนกับคนตายแล้วนั่นนะ คนตายไปแล้วไม่ได้ทำความดีอะไรอ่ะนั่นแหละ อันนี้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่ทำความดีอะไร มันก็ไม่ได้ ความสุขอะไรติดตัวไป นั่นแหละมันท่านจึงเปรียบไว้เหมือนกับคนตายแล้วนั่นเองนะ ดังนั้นผู้ใด มาคิดดูชีวิตนี่มันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ความตายเป็นของแน่นอน เอ่อ เมื่อตายไปแล้ว ผู้ใดทำกรรมดี ก็ย่อมได้รับผลดีมีความสุขเป็นผล ผู้ใดทำความชั่ว ก็ย่อมได้ ย่อมได้ชั่ว มีความทุกข์เป็นผล ติดตัวไป นี่เมื่อคนเราตายลงแล้ว จิตใจนี่มันจะต้อง เบนไปสองทางนี่แหละไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าผู้ใดฝึกตนให้มั่นอยู่ในบุญในคุณ ได้เวลายังมีชีวิตเป็นอยู่นี่ แน่นอนแหละตายลงไปแล้วก็ บุญกุศลนี่มันก็เป็นยานพาหนะรองรับดวงจิตนี่ไป นี่พูดถึงคนที่ยังไม่ สิ้นกิเลส ยังสั่งสมบุญกุศลยังไม่เต็ม มันก็จำเป็นต้อง ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไป อันท่านผู้สิ้นกิเลสแล้วก็มันไม่มีเรื่องที่จะพูดอะไรมากมายดอก ที่เราพูดกันมากอยู่นี่มันก็พูดเรื่องของคนที่ยังไม่สิ้นกิเลสนั่นเอง พูดชักชวนเพื่อให้เห็นโทษของกิเลส เมื่อเห็นโทษของกิเลสแล้วก็ชักชวนให้ละกิเลสนั่นเสีย อย่าได้ พยายามสะสมกิเลสเหล่านั้นไว้ในใจ นี่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีจุดมุ่งหมายอย่างนี้เอง ไม่ใช่อย่างอื่นใด ดังนั้นถ้าผู้ใด ไม่สามารถที่จะ ฝึกตนปฏิบัติตนละกิเลสให้เบาบาง ออกไปจากจิตใจตัวเองได้ ผู้นั้นก็ชื่อว่าไม่ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า จึงไม่ยอมทำตาม ไม่เห็นแจ้งในเหตุแห่งทุกข์ด้วยปัญญาของตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบาปกรรมความชั่วเหล่านี้นะเป็นเหตุให้ บุคคลได้เสวยทุกข์ไปในสงสารอันนี้ คนผู้มืดมนอนธการแล้วไม่ค่อยเชื่อ มันเป็นอย่างนั้น เหตุนั้นจึงไม่เพียรละความชั่วออกจากตัว คนที่มีบุญวาสนาบารมี ที่ตนได้อบรมสั่งสมมาแต่ก่อนบ้าง แล้วก็มาสั่งสมเอาในปัจจุบันนี้บ้าง ด้วยอำนาจบุญญาบารมีเหล่านี้นะมันก็มาดลจิตดลใจ ให้เห็นโทษของกิเลสตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ดังกล่าวมานั้น เมื่อมันเห็นโทษของกิเลสแล้ว มันจะไม่นิ่งนอนใจแหละคนเรา แต่ต้องขมักเขม้นทำความเพียร ละกิเลสไปเรื่อยๆอธิษฐานในใจลงไปว่าเราจะไม่สั่งสมกิเลสต่อไปแล้วนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะตัดก้านรานกิ่งของมันออกไปเรื่อยๆแหละ มันขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้ว ถึงมันจะยังมีอยู่ แต่หากว่าเผลอตัวแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นรู้ตัวแล้วเราจะกำหนดละ เราจะไม่สั่งสมมันต่อไป ก็ต้องอธิษฐานในใจไว้อย่างนี้สำหรับผู้ที่เห็นโทษของกิเลส เมื่อได้อธิษฐานใจไว้อย่างนี้แล้วมันก็สังวรระวังแหละแบบนี้นะคอยระวัง ไม่ให้เผลอ แต่ถ้ามันเหลือระวัง เผลอไปแล้วมัน สร้างกิเลสขึ้นมาเวลาไหน รู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดละมันไป สอนใจตัวเองไป จนว่าใจมันละอารมณ์นั้นได้ นี่สำหรับผู้เห็นโทษของกิเลสตัณหา ก็จะต้องมีความภาคเพียรพยายามสำรวมใจตัวเองอยู่อย่างนี้แหละ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน นี่ก็หวังว่าผู้ฟังทั้งหลาย คงจะพอเข้าใจได้ไม่ใช่หรือที่พูดให้ฟังเนี่ย ถ้าใครยังไม่เข้าใจ ตามที่แนะนำนี้ได้ก็นับว่า เป็นผู้หนามากทีเดียว เป็นผู้มีกิเลสหนามาก ก็คนเราที่มันจะได้ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ในโลกอันนี้นะ เพราะอะไรล่ะเคยทบทวนดูบ้างไหม ก็เพราะความโลภ เกิดขึ้นมาแล้ว ตนเองแต่ชาติก่อนนั้นก็ มัวเมาประมาทไม่ได้ทำความดีมาก ทำแต่ นิดหน่อย เมื่อเกิดมาในชาตินี้แล้ว ก็ไม่ได้รับความสุขเท่าที่ควรเพราะว่าบุญตัวมันน้อย ก็ได้รับความสุขนิดๆหน่อยๆเมื่อเห็นคนอื่นเขามีความสุขมาก มีสมบัติมากก็อยากได้ อยากได้อย่างรุนแรง จนถึงกับวางแผนจี้ปล้นหรือว่าหลอกลวงต้มตุ๋นเอาของคนอื่นเขามาเป็นของตน นี่แหละ กิเลสนะเมื่อสะสมให้มันหนาแน่นขึ้นในใจแล้ว มันก็บันดาลให้คนเราทำบาปอย่างว่านี่นะ แต่คนผู้หลงผู้เมาแล้วมันไม่นึกว่าเป็นบาปหรอก หรือเมื่อมันนึกว่าเป็นบาปก็ยอมรับบาปนั้น มันจะไปตกนรกสักกี่หลุมก็ยอมไป นี่คนผู้หนาไปด้วยกิเลสแล้วมัน มันยอมหมด บาปกรรมมันจะแต่งทุกข์ให้อย่างไรก็ยอมรับยอมเสวยไปหมด ซึ่งตรงกันข้ามกับนักปราชญ์ นักปราชญ์นั่น แม้บาปน้อยหนึ่งก็ไม่ต้องการ หากว่าเผลอบาปมันเกิดขึ้นในใจน้อยหนึ่งก็นึกเสียใจ ติตนเอง เตือนตนเอง ไม่ให้ประมาท ไม่ให้สะสมกิเลสอันนั้นให้ เจริญไว้เจริญงอกงามขึ้นต่อไป นี่วิสัยของนักปราชญ์เป็นอย่างนั้น ไม่ถึงกับว่ากิเลสหยาบๆอะไรเกิดขึ้นหรอก แม้กิเลสบาปธรรมน้อยหนึ่งเกิดขึ้นก็รู้ตัวได้ ตำหนิตนเอง ผู้เป็นเช่นนั้นแหละสามารถที่จะละกิเลสให้เบาบาง ออกไปจากดวงจิตนี้ได้มากทีเดียวอ่ะ มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นการภาวนา การเจริญวิปัสสนา อันนี้ก็เพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่ออบรมปัญญาให้เกิดขึ้น ไว้ในใจของตนแล้ว เมื่อมีเหตุอะไรมาถึงตน หรือว่าตนพลั้งเผลอไป รู้ตัวแล้วก็จะได้ใช้ปัญญาสอนใจตัวเอง เข้าไปเรื่อยๆสอนใจให้มันเห็นโทษของกิเลสบาปธรรมเหล่านั้น สอนใจให้ละมัน ไม่ให้ชื่นชมยินดีกับกิเลสบาปธรรมต่างๆการที่เราอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เราก็อาศัยปัญญานี่แหละมาสอนจิตเตือนจิตนี่ บ่อยๆเข้า มันเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจ คนอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วแล้วไม่เอาไม่เอาใช้ มันก็เหมือนอย่างบุคคลมีดาบ อยู่ในตัว อยู่ในฝัก เมื่อข้าศึกจู่โจมมาก็ไม่ถอดดาบออกป้องกันตัว ข้าศึกมันก็ได้โอกาส ทำลายชีวิตของตนให้ย่อยยับไป อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ย บุคคลผู้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้ว เวลามี เรื่องไม่ดีไม่งามมากระทบกระทั่งเข้าหรือเวลาเผลอกิเลสตัณหาเกิดขึ้น แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาปัญญามาสอนใจตัวเองได้ กิเลสมันก็ครอบงำจิต ให้มืดมนมัวเมาเหมือนเดิม มันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยให้พึ่งพากัน สำรวม ญาณความรู้อันนี้ไว้ให้ได้ เมื่อเราภาวนาพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในสังขารนามรูปต่างๆ เหล่านี้แล้วทั้งหยาบทั้งละเอียด ทั้งประณีตสุขุมอะไร ก็เพ่งดูจนให้หมดสิ้นเลย เห็นว่าเป็นสภาวะ เกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกดับไปเป็นธรรมดา รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ไว้ ให้ปรากฏอยู่ในใจเสมอเสมอไป นี่จึงเรียกว่าญาณสังวรนะ แปลว่าเป็นผู้สำรวมในญาณความรู้ อย่าให้มันเสื่อม ถ้าหากว่าปล่อยให้ความรู้อันนี้มันเสื่อมไปแล้วก็ ก็รักษาความจริงไว้ไม่ได้เลย ก็มีแต่เรื่องไม่จริงแล้วมันจะเกิดขึ้นในใจวะนี้ นั่นแหละเรื่องเรื่องไม่จริงก็คือกิเลสนั่นเองแหละมันมีมายา มันหลอกใจให้หลงไปตามมันหลงรักหลงชังไป หลงเศร้าโศกเสียใจไป มีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาก็ เสียใจเศร้าโศกหรือว่าโกรธ เครียด คือขุ่นเคืองในใจ ไม่สามารถที่จะละอารมณ์เหล่านั้นได้ นี่เรียกว่าเป็นผู้ประมาท ฉะนั้นทุกคนให้พึงสำรวม ญาณความรู้ ความเข้าใจที่ตนได้ กลั่นกรองมาแล้วเป็นอย่างดี อย่าให้ญาณความรู้อันนี้มันเสื่อมไปจากดวงจิตนี้ แต่คนส่วนมากมัน มันไม่เป็นอย่างว่านี่นะ ส่วนมากไม่สามารถที่จะรักษาญาณความรู้นี้ไว้ในตนได้ ปล่อยให้ญาณความรู้นี้มันเสื่อมไปจากดวงจิตนี้ นั่น ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ไม่มีอะไรนะถ้าพูดกันอย่างสั้นๆนะ มีแต่ความรู้อันเดียวนี่แหละเป็นเหตุใหญ่ทั้งหมดเลย ถ้าควบคุมความรู้อันนี้ไว้ได้แล้วก็ได้หมดเลย เอาชนะได้หมด เอาชนะความโลภความโกรธความหลงมานะทิฏฐิต่างๆได้ ใครด่ามาก็ไม่โกรธบัดนี้ เมื่อเอาชนะ ใจตัวเองได้แล้ว ใครสรรเสริญเยินยอมาก็ไม่หลงไม่เพลินไปตาม นี่ แต่คนส่วนมากนะ ยากที่จะทำใจได้อย่างว่านี้ นั่นแหละ ถ้าผู้ใดทำใจได้อย่างนี้นี่ ก็นับว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้ ข้อที่ว่า อะโกเทนะทิเนโกทัง พึ่งเอาชนะความโกรธด้วยไม่โกรธตอบ อันนี้นะเราทำได้ไหม ลองถามใจตัวเองดู นั่นแหละ ถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่า ยังไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างแท้จริง อันผู้ที่ปฏิบัติได้หมายความว่า เวลามีเรื่องไม่ดีก็ไม่งามกระทบกระทั่งมามันก็หวั่นไหวเป็นธรรมดาแหละ แต่เมื่อรู้ตัวแล้วก็อดกลั้นมานี่ จะไม่ยอมให้มันหวั่นไหวอยู่นั่นเรื่อยไป ข่มใจละมัน เมื่อทำอย่างนี้บ่อยๆเข้านี่ กิเลสเหล่านั้นมันก็เกิดขึ้นในใจไม่ได้มันก็มีแต่อ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆ อ่ามันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าไปปล่อยใจให้หวั่นไหวไปตามอย่างนั้นแล้ว ถึงแม้มีปัญญาอยู่อย่างไรมันก็ยังสอนจิตไม่ได้ นี่มันต้องมีขันติธรรมเป็นเครื่องประกอบ กับการปฏิบัติทางจิตใจดังกล่าวมานี่ เพราะฉะนั้น เมื่อได้ยินได้ฟังกันแล้วก็ขอให้พากัน ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทต่างคนต่างตนช่วยตัวเองให้เต็มความสามารถ ของตนของตนแล้วก็จะได้ ประสบผลที่ตนมุ่งหมาย ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง